ก็เจนากันนะครับวันนี้ครูบันทึกเสียงเพื่อที่จะ ลง YouTube ให้พวกเราได้ไปทบทวนนะครับก็พบกับครูวุฒิเช่นเคยนะครับวันนี้วิชาทัศนศิลป์ห้ารหัสสสลาสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่งชั้นม สาม ครับวันนี้วันที่สิบสามสิงหาคมเมื่อวานวันที่สิบสองวันแม่แห่งชาตินะครับวันนี้สิบสามนะครับวันที่สิบหกหวยออก <laughs> ไม่ได้ให้เล่นหวยนะ แต่ก็ เสี่ยงก็ถือเป็นโชคนะเรื่องวันนี้ความเข้าใจในงานทัศนศิลป์นะครับ ความเข้าใจในงานทัศนศิลป์ว่างานทัศนศิลป์นี่คืออะไรก็จะมีใบ ตรวจสอบความรู้ ครูใช้ชื่อว่าใบตรวจสอบความรู้นะครับ จะไม่เรียกข้อสอบแล้วแหละ ข้อสอบมันก็จะเป็นข้อๆเนี่ย นักเรียนหยิบขึ้นมาเลยนะครับ หยิบขึ้นมาเลยครูไม่ได้เฉลยนะครูอธิบายให้ฟังพออธิบายเสร็จปุ๊บเธอก็อาจจะทำได้ปั๊บ เขาเรียกอะไรไม่ได้ลอกกันแต่ดูกันเฉยๆ ศิลปะได้ดีนะ ลอกกันครูก็ไม่ว่าเนาะถ้าเป็นคณิตศาสตร์ก็โดน มาดูนะครับ ใบความรู้ความเข้าใจคำชี้แจงให้นักเรียนเติมข้อความบอกความหมายเพียงสั้นๆพอเข้าใจ สั้นๆแล้วก็เข้าใจด้วยนะครับไม่ได้สั้นแล้วไม่เข้าใจนะ สั้นๆพอเข้าใจมาดูข้อที่หนึ่งข้อนี้ครูถามทุกชั้นทุกมเนี่ย ก็ไม่ถูกทุกคนผิดอยู่นั่นแหละอยู่มหกก็ผิดในเรื่องเดิมนี่แหละศิลปะ ความหมายคำว่าศิลปะ ขอทักคนนะครับใครจะตอบครูความหมายคำว่าศิลปะ ใครตอบได้ให้ก่อนแล้ว ให้สองคะแนนนะ ไม่ต้องแย่งกันนะ ศิลปะตอบสั้นๆฮะตอบตู้มให้เจาะถูกเลยมันยิงนกอ่ะ ใครจะตอบครับ เร็วๆ ไม่ไม่มีใครตอบเรียกชื่อนะ
ผลผลิตจากกิจกรรมมนุษย์ด้วยฝีมือค่ะ
โอ้โห เสียงใครเนี่ยอิสรีเหรอ ถูกครับแต่ยังไม่เป๊ะถูกแต่ไม่เป๊ะ คือผลงานที่มนุษย์สร้างขึ้น ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผลงานที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อความงามความพึงพอใจ แค่นี้ครับ ผลงานที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อความงาม เพื่อความงามเพื่อความสุนทรียภาพไม่ได้หวังไปทำธุรกิจอะไรนะ แต่ถ้าขายได้ก็ขาย บางอย่างแต่เน้นที่ความงามเขาเรียกว่า งานศิลปะ ร้องเพลงก็ได้ รำวงก็ได้เล่นกีตาร์ก็ได้วาดรูปก็ได้ปั้นแกะสลักหล่อกลึงดุลได้หมด นะครับ อิสรีให้ไปสองคะแนนนะครับจำไว้นะถ้าครูลืมทวงเลยนะอิสรี หนูได้เจ็ดสิบแปดคะแนนแล้วคุณครู ก็วันนั้นหนูตอบถูกครูจะให้สองคะแนนเออก็บวกอีกสองไง ฟอร์จูนมาอีกคนครับ ฟอร์จูเนอร์ สวัสดีครับฟอร์จูน
สวัสดีครับ
อ่ามาดูนะครับได้ขึ้นข้อหนึ่งพอดีเลยเธอมาขึ้นข้อสองฟอร์จูนตอบครับข้อสอง หยิบกระดาษขึ้นมายัง ทัศนศิลป์อ่ะให้ความหมายหน่อยทัศนศิลป์เร็วฟอร์จูนตอบสองคะแนน
เอ่อ ตอนนี้ผมไม่ได้มีกระดาษอยู่นะครับ
กระดาษในจอ ในจอเธอแหละข้อสอง
ผมขับ ผมขับรถผมขับรถอยู่ครับ
เออเอาคนอื่นตอบก็นะไม่รู้ไม่ทันนะตอบข้อสามแล้วกัน
เออเดี๋ยวผมเอาข้อสามครับ
อ่าใครตอบก็ได้เอาใครตอบก็ได้ ใครตอบก่อนได้ก่อน
รูปภาพหรือรูปทรง รับรู้ด้วยการเห็นหรือสัมผัสค่ะ
รูปภาพหรือรูปทรงรับรู้ด้วยการเห็นด้วยสัมผัส มันเฉียวๆอ่ะแต่ยิงนกก็ถูกปีกมันไม่ถึงก็ถูกกระดูกมันอ่ะ ไอทีที่ ทัศนศิลป์เคยไปทัศนศึกษาไหม เคยไปดูโทรทัศน์ไหมเคยส่องกล้องจุลทรรศน์ไหม เออเรามาโยงหากันที่ ทัศนะ ใช่เลยครับทัศนะเอาอะไร ทัศนะ เราต้องแยกภาษาไทยด้วยนะเก่งภาษาไทยด้วยทัศนะคืออะไรครับ วิสัยทัศน์ทัศนาจรทัศนศึกษา ใช่เลยครับทัศนะ ต้องมีเลยครับ เร็ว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 ดูจอดูจอทัศนะต้องมีเลยครับ สุชานันท์นั่งหลับมั้งเนี่ย
เออไหน เออใช่พี่ มันนั่น ไม่นาน
ศิลปะที่ เดี๋ยว เห็นไม่ได้มองเห็นครู
อืมล้างไม่ออก
นะ ข้อกออ่ะข้อกอศิลปะที่เห็นด้วยตาข้อขอศิลปะที่เห็นด้วยยายข้อคอศิลปะที่เห็นด้วยป้าข้องอศิลปะที่เห็นด้วยลุงเอาตอบ ข้อไหน ศิลปะ
กอไก่
ศิลปะที่เห็นด้วย
ตา
เออ <laughs> ตาคือลูกกระตาด้วยไม่ใช่คุณตาที่บ้านนะ
พ่อไปไหน
เออศิลปะที่เห็น
ไปวันนี้ น่าจะไปทาง
ใครตอบ
บนเขาเลยมั้ง ไปบนเขาอ่ะ
ใครตอบ คุยเรื่องอื่นแล้ว
นะ ใช่เครื่องไปตัด
ต่อไปต่อไป
กินเนินซอกตรงตะตุ่ยนี่แหละ
ต่อไป
ตรงที่
นี้ ฟังฟังฟัง
ที่เอทำอ่ะ
นะอย่าเพิ่งคุยดิปิด เสียงก่อนดิเรื่องอื่นน่ะ เวลาคุยยิ่งจำกัดอยู่
โอ้ขายรถเล่
แน่แน่แน่ เตือนเพื่อนด้วย มันเข้าปิดไมค์ด้วยปิดไมค์ด้วยเวลาคุยเรื่องอื่นนะครับอ่ะมาดูข้อสามครับทัศนธาตุ ทัศนธาตุ ความหมายความหมายเขาเรียก ทัศนธาตุในหนังสือนั่นแหละ คืออะไรครับ สรุป สรุปยนต์สิริทัศนธาตุ แม่เราเรียนเก่งนะสรุปครูนี่แหละเป็นครูประจำชั้นแม่เธอ สมัยเมื่อสักสามสิบปีที่แล้ว ไม่ถึงว่ายี่สิบกว่าปี เอาตอบเรื่องสรุปทัศนธาตุสิ่งที่ มี ตัว ตน สัมผัสได้ นะสิ่งที่มีตัวตนสัมผัสได้อะไรเขาจ้างที่เรามองเห็นมีตัวตนสัมผัสได้เรียกว่าทัศนธาตุมะละกอหนึ่งผลเป็นทัศนธาตุเอามะละกอมา สับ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  จัดองค์ประกอบเป็นส้มตำ แล้วก็เป็นชิ้นงานชิ้นงานก็จะมีโอ้เทคนิคขั้นตอนเยอะว่าคนจะกินไม่กินอร่อยไม่อร่อยมันต้องมีองค์ประกอบนะครับ ข้อสี่ครับการออกแบบ การออกแบบ หรือการจัดองค์ประกอบนั่นแหละอันเดียวกันคือการนำทัศนธาตุมา มาจัดรูปทรงมาจัดรูปร่างมาจัด รูปแบบให้มันเป็น งานศิลป์เขาเรียกว่าการออกแบบ เหมือนออกแบบบ้านออกแบบรถยนต์ออกแบบโต๊ะเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์อะไรประมาณเนี้ยนะครับ อ่าต่อไปการดีไซน์ไปเร็วๆเลยนะครับ ใครตอบได้ตอบนะครับ ดีไซน์ดีไซน์เป็นภาษาอังกฤษนะดีไซน์คือออกแบบนั่นแหละแต่การออกแบบแบบ แบบครั้งแรกในโลก ไม่มีใครคิดมาก่อนฉันเก่งมากคิดได้คนเดียวในโลกมีอาจารย์คนหนึ่งสอนอยู่โรงเรียนภูเขียววิทยาเคยเล่าให้ฟังมมสามปีที่แล้ว ชื่ออาจารย์วีรศักดิ์นามสกุลบุญมาก แกออกแบบตอนนั้นน้ำท่วมใหญ่เนาะประเทศไทยท่วมหลายจังหวัดออกแบบเสื้อชูชีพไปประกวดงานออกแบบ นะครับได้ที่หนึ่งของประเทศไทย ก็คือเอาเสื้อกั๊กเรานี่แหละเสื้อกั๊กแล้วก็ทำกระเป๋าให้มากๆไว้จากนั้นก็เอาขวดน้ำดื่มเราเนี่ยใส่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 เต็มเสื้อกั๊กหมดเลยเป็นเสื้อชูชีพกันจมน้ำเห็นไหม ไม่ได้ซับซ้อนเลยเพียงแต่ว่าเป็นคนคิดที่เขา ไม่ได้ทำอย่างนี้ก็ทำอย่างอื่น นะครับนี่คือการออกแบบอันที่สอง apply apply เช่นเดียวกันออกแบบเหมือนกันแต่เอาของที่มีอยู่แล้วเนี่ย เอาของที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาประยุกต์ มันใช้อย่างหนึ่งแต่มาทำเป็นอย่างหนึ่งเช่นมีโต๊ะ โต๊ะเรียนเราเนี่ยมันชำรุดใช้ไม่ได้เราก็เอาโต๊ะเนี่ยมาทำเป็นชั้นวางหนังสือ เนี่ยเห็นไหมมันก็เป็น ใช้งานอีกอย่างหนึ่งมันมีประโยชน์คือใช้เขียนหนังสือใช้ตั้งกับข้าวตั้งอะไรเนี่ยเรามาเป็นชั้นวางรองเท้าชั้นวางหนังสือหรือจะไปเป็นอะไรก็แล้วแต่ไปทำจากอย่างอื่นเขาเรียกว่างาน apply apply คือมาประยุกต์อย่างครูเนี่ยกล้องของครูเนี่ยครูไม่มีที่ขาตั้งขาตั้งครูไม่มี เนี่ยกล้องที่ส่องอยู่เนี่ยครูก็ apply ไปเอาที่ตั้งจอคอมพิวเตอร์ที่เขาทิ้งในโรงเรียนเนี่ย เกิดมาหมดแล้วแหละไอ้คอมพิวเตอร์ที่มันเสียแล้วเอาฐานมันเนี่ย มาตั้งแล้วครูก็ไปเอาเหล็กมาทำจัดลงประกอบเอากล้องมาตั้งอย่างเงี้ย วันก่อนท่านผู้อำนวยการเนาะเห็นครูสอนครูก็เขียนในจอไม่เป็นเขียนเป็นแต่ในกระดาษนะ ก็ต้องเอากล้องมาส่องแล้วก็เขียน ปรากฏว่าไปเอา ไอ้ที่ของไอ้วิทยาศาสตร์เขาอะ เป็นขาเหล็กตั้งๆแล้วก็เลื่อนปรับขึ้นลงได้โอ้ครูดีใจมากเลย ได้เขียนแล้วก็แค่มันเขียนไม่เป็นเนาะเขียนไม่เป็นมันก็ต้องต้องประยุกต์อาจจะบอกไม่เป็นแล้วไม่ทำไม่ได้เสียยี่ห้อต้องทำเขาเรียกว่ามา apply มาประยุกต์ มาประยุกต์ ในข้อเจ็ดครับข้อเจ็ด อ่าตามด้วยเลยครับ อ่าใครจะตอบ เอกภาพ เอกภาพ
ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันค่ะ
โอ้โห เยี่ยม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  ไอราดา ทวงนะ ทวงคะแนนด้วยความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ห้องเราเนี่ย สามทับหนึ่งสามทับสองสามทับสามมีความเป็นเอกภาพ ก็แสดงว่าทำอะไรมันก็สำเร็จ นะครับไม่มีใครขัดคอกันไปในทิศทางเดียวกัน ภาพเหมือนกันภาพงานศิลป์เนี่ยถ้าดูแล้วมันไปในทิศทางเดียวกันเนี่ย ให้สีให้เส้นให้รูปร่างรูปทรงเขาเรียกว่าภาพที่มีเอกภาพเวลาเขาตัดสินงานศิลปะเขาจะดูเรื่องนี้แหละ นะครับไอ้สวยสวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องดูแล้วมีภาพมีเอกภาพไหม กรรมการที่ไปตัดสินจะเป็นครูจากที่ไหนก็ช่างถ้าครูคนนั้นไม่พูดเรื่องนี้ ความเป็นเอกภาพความกลมกลืน ใครจะตอบครับความกลมกลืน ตะกี้นี้ไอราดา
ลักษณะความสัมพันธ์ขององค์ประกอบต่าง ๆ ค่ะ
สุชานันท์ตอบว่าลักษณะความสัมพันธ์ ขององค์ประกอบต่างๆ ความกลมกลืนเดี๋ยวไปอีกเที่ยวสิ เอาภาษาอังกฤษหน่อย Harmony Harmony เป็นยี่ห้อสบู่ <laughs> Harmony กลมกลืนก็คือมันไม่ อีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่งเริ่ม สุชานันท์เกือบถูกแล้ว กลมกลืน อ่ะเวลา เดี๋ยวเวลาสิบนาทีครับ เดี๋ยวคุณจะไม่ทัน เครื่องเตือนละความกลมกลืน ก็คือความที่มันคล้ายคลึงกันคล้ายคลึงกันเช่นสุชานันท์จะไปตลาดชวนเพื่อนกันห้าคนประยุทธ์บอกว่าห้าคนไม่เป็นไรถ้าเกินห้าคนแล้วโดนจับใช่ไหม <laughs> จะไปวิเชียรก็ใส่เสื้อไป สุชานันท์ใส่สีเหลืองเพื่อนคนหนึ่งใส่สีแดงคนหนึ่งใส่สีส้มมันก็ไปด้วยกันอีกคนหนึ่งดันทะลึ่งไปใส่สีเขียว อันนี้ไม่กลมกลืนแหละเห็นไหมไม่กลมกลืนก็ความคล้ายคลึงกันนะครับ harmony harmony นะครับอ่าโอเคดีแล้วครับดีแล้วครับใกล้เคียงใกล้เคียงต่อไปความสมดุล ความสมดุล ศาล ศาลจะมีตาชั่งสองแขน เนี่ย เรียกความสมดุล อ่ะใครจะตอบครับสุชานันท์เที่ยวเร็ว ความสมดุล
น้ำหนักที่เท่ากันขององค์ประกอบไม่เอนเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากเป๊ะเลย เป๊ะเลยครับคือความเสมอกันความเท่ากัน ไม่เอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งถ้าเป็นวิชาคณิตศาสตร์ล่ะเขาเรียกอะไรครับ เธอตอบได้แน่นอน ถ้าเท่ากันซ้ายซ้ายขวาเขาเรียกอะไรครับ ในคณิตศาสตร์ การเรียนเรื่อง
กา
เรื่อง เร็วๆอย่ากลัวผิดนะอย่ากลัวผิด วิชาคณิตศาสตร์ซ้ายขวาเท่ากัน
สมการเหรอครับ
โอเคครับถูกต้องครับสมการครับ ย้ายข้างก็ต้องเท่ากันจะเอาหารจะเอาคูณก็ต้องเท่ากันหลักศิลปะหลักการเดียวกันครับภาพจะต้องไม่เอ็นเอียงไปซ้ายหรือไปขวาภาพจะอยู่ใน ในในใน ความเท่ากันแต่ไม่ใช่คำว่าเหมือนกันเด๊ะนะถ้าเหมือนกันเด๊ะนี่คือภาพไทย การวาด เทวรูปการวาดเทวดาเนี่ยมันจะเท่ากันซ้ายขวานะครับลายไทย แต่ภาพไม่จำเป็นนะเติมอะไรก็ได้เติมแล้วให้เกิดความรู้สึกว่ามันไม่หนักไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ต่อไปก็สิบศิลปิน ศิลปิน ศิลปินคือ ผู้ ผู้สร้าง งาน ครับไม่ต้องแย่งกันครับศิลปินคือผู้สร้างงาน งานอะไรครับ ศิลปินยามิน ศิลปะ
ศิลปะค่ะ
อ่าศิลปินคือผู้สร้างงานศิลปะศิลปินยามินศิลปะกองขยะดูดีๆก็มีศิลป์ศิลปินเขาจะไม่ว่าไม่ติไม่นั่นเขาจะมีแต่จะสร้างสรรค์นะครับคือศิลปินมาดูศิลปินสาขาจิตรกรรมให้เธอไปดูในหนังสือนะครับว่ามีสามคน สาขาจิตรกรรมมีใครบ้าง ระบุชื่อ ชื่อแล้วก็บอกผลงานอย่างน้อยหนึ่งชิ้นได้สามชิ้น สามมาหนึ่งแล้ว หนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งชิ้นข้อสิบเอ็ดนะศิลปินชื่ออะไร สาขาอะไรผลงานที่โดดเด่นคืออะไร สิบสองศิลปินชื่ออะไร สาขาอะไรภาษาขาจิตรกรรมนะจิตรกรรมสามข้อจิตรกรรมเนี่ยผลงานโดดเด่นคืออะไรศิลปินชื่ออะไรผลงานโดดเด่นคืออะไรนะครับนี่คือข้อสิบเอ็ดถึงสิบสามนี่สาขาจิตรกรรมเขาเรียกว่าอะไรครับจิตสาขาจิตรกรรมศิลปินสาขาจิตรกรรมเรียกว่า เร็วเร็ว เร็ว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  ศิลปินสาขาจิตรกรรมเรียกว่า จิตะ จิตะ เดี๋ยว ศิลปินออกข้อสอบเลยแหละศิลปินสาขาจิตรกรรมเรียกว่าจิตะ
จิตรกรรม
จิตรกร
จิตรกรครับถูกต้องจิตรกรนะครับ
นี่
เนี่ยสรุปใช่ไหมสรุปสรุปเนี่ยผมเก่งเหมือนแม่เลยเนี่ย
ครับ
อ่ะต่อไปครับประติมากรรม เหมือนกับจิตรกรรมครับคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สาม นะครับคนที่สิบสี่สิบห้าสิบหก คนที่สิบสี่สิบห้าสิบหกสาขาจิตรกรรม และประติมากรรมนะครับ เขาเรียกว่าอะไรครับประติมากรรมศิลปินเขาเรียกว่า เมื่อกี้ที่ชื่อจิตรกรประติมากรรมเรียกว่าอะไรครับ เร็วเร็วเร็วคล้ายๆกันคล้ายๆกัน คล้ายๆเมื่อกี้เนี่ย
สถ
เร็วๆอิสรีตอบเร็วๆเธอตอบได้อยู่แล้ว จิตรกรรมเรียกว่าจิตรกรประติมากรรมเรียกว่าเร็ว
ปฏิมากร
เก่งมากครับเยี่ยมมากประติมากรครับประติมากรถูกต้องนะครับก็มีสามคน มันมีมากกว่านี้แหละแต่เอาแค่สามคนก็พอคนที่หนึ่งชื่ออะไรผลงานว่าไงสองสามเป็นข้อที่หกนะครับต่อไปสุดท้ายสื่อผสมสื่อผสมก็คือการผสมกันหลายๆสาขา เพราะจิตรกรรมพวกนี้จะไม่มีชื่อแหละ เรียกว่าอะไรมันผสมไง ประติมากรรมกร <laughs> ประติมากรรมจิตรกรคงไม่ได้นะครับ สื่อผสมก็เหมือนกับไอ้ภาพไทยอะไรนะที่เป็นสัตว์หิมพานต์ ตัวเป็นคนหัวเป็นลิงตัวเป็นม้าหัวเป็นนกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเรียกสื่อผสมภาพในภาพไทยว่าเป็นสาขาสื่อผสมครับมีสามคน ผลงานสามชิ้นสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ข้อสุดท้ายยี่สิบ ทัศนียภาพใครจะตอบครับ ทัศนียภาพ ภาพที่ อิสรี <laughs> ขึ้นชื่อเลย
ภาพที่น่าดู มัก มักใช้ มักใช้หมายถึง ภูมิประเทศที่สวย
ใกล้เคียงใกล้เคียง ทัศนียภาพเอาใบ้ให้หน่อย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า view V I E W view คือภาพที่แสดง เรื่องราวเห็น บรรยากาศ คือภาพที่เราวาดขึ้นมาหรือเขียนขึ้นมาเห็นบรรยากาศเช่น ทะเล ภูเขา ตลาดสดตลาดนัด งานวัดอะไรเห็นกว้างๆเห็นจำนวนมากนะครับเขาเรียกว่าทัศนียภาพภาพที่มีมุมมอง นะครับมีมุมมองเห็นระยะมีระยะใกล้กลางไกล นะครับภาพเห็นใกล้กลางไกล จุดเด่นจุดรองจุดสนใจ เนี่ยภาพจะเป็นภาพที่สมบูรณ์นะครับละครก็เช่นเดียวกัน ละครไอ้ตัวละครก็จะมีตัวเด่นตัวรองตัวประกอบ ตัวเด่นก็คือพระเอกนางเอกนั่นแหละตัวรองก็คือ ตัวรอง เดี๋ยวจะมีตัวโกงมาเกี่ยวข้องหรือตัวโกงจะเด่นก็แล้วแต่แต่เขาจะสร้างเรื่องตัวประกอบก็ตัวอื่นอื่นๆนะครับ งานศิลป์ก็เช่นเดียวกัน ศิลปะนำไปใช้ในชีวิตได้ เราใช้อยู่แล้วแต่เราไม่รู้ว่าเราใช้ เราสร้างสรรค์งานขึ้นมาเมื่อวานนี้ครูไป หยิบเก้าอี้ที่ทำงานที่ที่บ้านครูมา คุณนึกทันทีเลย คุยกับอาจารย์สติธรว่างานดุลนี้มันหาเงินง่ายเนาะ เขามาซื้อไม้ตันละห้าร้อยหกร้อยเนี่ย ตันหนึ่งพันกิโลนะ ไอ้เก้าอี้ตัวนั้นเนี่ยมองเห็นอยู่นะครูมองเห็นอยู่แต่ครูไม่ได้ยกมามันใหญ่มันหนัก ครูซื้อมาตัวละห้าร้อยไม้ไม่ได้ไม้ดีนะไม่ใช่ไม้มะค่านะ ตัวละห้าร้อยก็การกลึงนี่แหละงานกลึงจะง่ายงานดุลก็จะง่ายแต่เครื่องมือมันแพง ดุลกลึงไม่ง่ายมากงานหมูเลยแหละ พอเขากลึงเสร็จเก้าอี้หนึ่งตัวเนี่ยห้าร้อยบาทครูซื้อมาห้าร้อยบาทซื้อมานานแล้ว ก็แสดงว่าไม้ตันหนึ่งเนี่ย ครูว่ามันต้องได้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัว ไม่อยู่อ่ะยี่สิบตัวไม่อยู่ ถ้าตัวละห้าร้อยห้าร้อยคูณยี่สิบ เธอซื้อไม้มาหนึ่งตันเนี่ยเธอจะได้เงินหนึ่งหมื่นบาท เธอซื้อเขาเลยห้าร้อยหกร้อยเนี่ยเธอจะได้เงินหมื่นบาทโดยใช้การกลึงถามว่าการกลึงยากไหมไม่ยากง่ายมากไปดูใน YouTube การกลึงนะเขาออก YouTube บ่อย แต่ต้องมีเครื่องมือนะอุตสาหกรรมแล้วก็มีครูวรบดูแลอยู่เครื่องกลึงทั้งสองเครื่อง ไม่ได้ใช้งานมาเป็นกี่ปีนะสามสิบปีมั้ง นะมันจะง่ายกว่างานแกะสลักง่ายกว่างานปั้นง่ายกว่างานหล่อ งานกลึงงานดุลดุลนี่ยิ่งง่ายเลย นะ เธอเธอคงเข้าใจไหมอย่างสังกะสีเนี่ยที่เธอมุงหลังคาบ้านเนี่ยแผ่นเหล็กมันจะชีตเนี่ย นั่นคืองานดุล อยู่ที่ร้านก็มันเป็นแบนนะ ม้วนไม้เป็นแบนเหมือนกระดาษ เอ สี่ เนี่ยแต่ยาวๆนะ เหมือนผ้าพระเวทเวลาจะใช้ เราก็ไปสั่งสั่งก็จะดึงออกมา กลิ้งบนลูกกลิ้งที่มี ร่องๆอยู่มันก็จะ ดุลคือจะหนีบ หนีบมันหนีบอ้อยอ่ะหนีบกลิ้งไปกลิ้งมาทำไมเป็นตอนแล้วก็แล้วแต่แล้วก็ตัดชั่วเขามีเครื่องตัด เสร็จแล้วได้เงินแล้วแล้วก็ขับมาส่งเราถึงบ้าน ไม่ได้ทำอะไรเลย แผ่นเหล็กก็ไม่ได้ทำซื้อมาวางม้วนไว้ มีหน้าที่ดุลอย่างเดียวแล้วก็มาขายให้เราโอ้กำไรบานเบิกนี่คืองานดุล งานกลึง งานหล่อหล่อนี่ยากหน่อยนะมัน ถัดมาจากการปั้นแต่ว่าหลังจะหล่อให้ดูหน้าจอเท่านี้คอมพิวเตอร์นี่แหละเดี๋ยวจะหล่อให้ดูหล่อแบบง่ายนะ ไม่ใช่คนหล่อนะ <laughs> ไอระดา หล่อนี่ก็คือเป็นกริยานะครับเดี๋ยวจะหล่อให้ดูแล้วก็การปั้น ปั้นเนี่ยก็ใช้เครื่องอุปกรณ์การปั้นใช้เครื่องมือปั้นมีดินเหนียวมีดินน้ำมันมี ขี้ผึ้งอะไรแล้วแต่จะหาได้นะครับปั้นมันจะยากมากก็คืองานแกะสลัก ปั้นนี่เสียแล้วปั้นใหม่เสียแล้วปั้นใหม่เสียแล้วปั้นใหม่ถ้างานแกะสลัก แกะหลุดไปแล้วนี่แม่เรื่องใหญ่แล้วครับ นะต้องแม่นนะต้องแม่นอันแกะ นะครับอันนี้ก็เล่าพวกเราฟัง ให้นักเรียนไปดำเนินการทำตรงนี้ให้เสร็จนะครับเดี๋ยวทำ